พวกที่กินพวกอย่างอื่นไงนี่กินอันนี้ เห็นใช่ไหม
เห็นอยู่เด็ก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเที่ยวกันไหมนะครับ มึงกินได้เหรอ เดี๋ยวสิเปิดช่องก่อน อีสัตว์เปิดช่องก่อนสิ
ไม่เน้นเปิดเน้นกิน
อี ก็สำหรับวันนี้นะผมเราจะมาทำ ASMR ตะลิงปลิงนะครับผมวันนี้เรามีตะลิงปลิงสด แล้วก็ ยำตะลิงปลิงกับคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ไปเอาช้อนก่อน โอเค เริ่มเลย นี่นะครับ
จะมีระบบแน่ใช่ไหมเนี่ย บ้าเลย
เปรี้ยวเยี่ย
ปากแตกด้วย
อืม
เหมือนอะไรรู้ปะ เมนูคนท้องอะ
เปรี้ยวดีหวาน
อะไรคือพี่จะกินสดๆอย่างนั้นนะนะ
นี่ เดี๋ยว ฟังเสียง แล้ว
แสบปาก
แต่ปีเขาคอ
น้ำลายไหล
มาฟังเสียงชัดๆ
รอบหน้าหาอื่นกินกันไหม
นี่นะครับ นี่นะ
อยากกินนี่เนี่ยเขาเรียกอะไรยำมะนาวเหรอ ที่แบบ มะนาวทั้งเปลือกอะ
จิ้มได้นะครับผม ยำมะนาวหนึ่งร้อยลูก ไปเลยครับ
น้ำลายในปากอะ โคตรเผ็ดเลย
มาดูน้ำตากูน้ำตากูไหลอีสัตว์ดูมึงดู
นี่แบบช้ำๆเลย
อ่ะกินดิ Oh my god Oh yeah ว้าวกระเด็นเหี้ยกระเด็นนะ เป็นไงครับ แซ่บไหม
สดชื่น
น้ำตาไหลเหี้ย
อุ้ยช็อตปะ
ฮะ
ช็อต
หมดแล้วหมดแล้วเว้ย
ไอ้หมดเลยเหรอ
หมดดิ
มีข้าวไหม
ไม่มีครับ
น้ำจิ้มอร่อยจัง
เฮ้ยมีข้าว
ผมพูดเล่น
โหเหงื่อออกมาแล้วโหดูไหลแล้วดูดิ ดู ดูนี่เหงื่อกูนะ คือความ
ฟังฟังเสียงน้ำลาย
ไอ้เหี้ยมันคือมันมันไม่ร้อนนะแต่มันเผ็ด น้ำหูน้ำตาไหลมาแล้วกูอะ เฮ้ยมีคนอยากกินด้วย
เดี๋ยวก็กรี๊ดหรอก
แซ่บ แซ่บมากครับทุกคน รอบหน้าทำ challenge นะครับผมห้ามกินน้ำ
รอบหน้าสั่งอะไรมากินสักพริกร้อยเม็ดเดียว
หมดเว้ย
ช่วยช่วยอันนึง พอละ มันนึกถึงตอนเด็กอะ ที่ว่า ไปซื้อร้านผลไม้อะเขาจะมีมะม่วงเปรี้ยวให้อะ แล้วก็มีพริก มีน้ำตาล มีเครื่องให้อะแล้วเราก็ถูมันเป็นน้ำอะ น้ำตาลละลายเป็นน้ำอะ แล้วก็กินอะ
มึงดูความเหงื่อไหล
มันคือน้ำหอยเนี่ยนะ
ดูเหี้ยดูเหงื่อไหล คือไม่ไหวจริงๆทุกคน หมดละ ดูครับหมดแล้วครับ
อื้อหือ
หมดแล้วครับ
น้ำตาลล้วน
ทิ้งท้ายครับ เปรี้ยวดูเหี้ยเปรี้ยวใจเลย
อร่อยไปแบบนั้นอะ
เปรี้ยวปี๊ดเหี้ย
ขอลองมั้งเลย หาลูกก่อน กินได้เลยใช่ไหมนะ
นี่ได้เลย
โอ้ ขายเลยอะ
เหี้ย นี่ครับ เย่มาเว้ย มาแล้ว หมดเลย ห้าสี่สามสอง
หมดเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
ทั้งอันเลยอะ
เออหมดเลย ไปปิดคลิปดีกว่า โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผม จบเพียงแค่นี้แหละถ้าเกิดอยากให้พวกเรากินอะไรอีกนะครับผมช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เอาของกินดีๆนะ
ก็ สำหรับ ไอ้มาร์กนะครับผม ช่องไอ้นะ
เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างใต้คลิป
อีสัตว์ช่องมึงยังไม่รู้เลยอีเหี้ย
มันสเปซสปาไปหมดแล้ว
โอเคผมอย่าลืมติดตามสองช่องด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย